HUAWEI MateBook รุ่นล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง กับเจ้า HUAWEI MateBook D สิบหก ตัวเริ่มต้น และ HUAWEI MateBook 16s รุ่นรองท็อป บอกเลยว่าดีไซน์และสเปคต่างๆเนี่ยอัปเกรดขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ แน่นอนว่าชื่อ สิบหก นี้เองนะผมก็คือจะมีหน้าจอขนาด สิบหก นิ้วนะครับผม โดยที่ขนาดตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็ใหญ่เท่าๆกับพวกโน้ตบุ๊กหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วปกติเลย ซึ่งรีวิวข้างในจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมารีวิวเจ้าตัว HUAWEI MateBook รุ่นใหม่ล่าสุดทั้ง สอง ตัวนี้เลยนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ยวันที่คลิปออกอากาศนะครับผมยังไม่เปิดตัวเลยนะครับผมเอ็นบอลได้มารีวิวแบบ Exclusive ก่อนใครนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันให้ดูด้วยนะครับผมว่าทั้ง สอง รุ่นนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับผมขอพับฝาหลังมันลงไปทั้งคู่นะครับ ทั้งสองเครื่องนี้นะครับผมวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับผมพรีเมียมอยู่แล้วนะ ตัวทางขวามือของไอ้บอลตัวนี้นะผมก็คือตัว MateBook D สิบหก ตัวเริ่มต้นนะครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยจะเป็นตัว MateBook สิบหก เอส นะครับผมเป็นตัวรองท็อปที่รองจากตัว Series X นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไอ้บอลให้ดูกันใกล้ๆนะครับผมซึ่งเจ้าตัว D สิบหก เครื่องนี้นะครับผมจะเป็นสี Mystic Silver นะครับผมออกจะเป็นแบบเทาๆขาวๆนะครับผมแล้วก็ตัว สิบหก เอส เนี่ยจะเป็นตัวสี Space Gray นะครับผมจะออกแบบเป็นเทาเข้มๆอมม่วงนิดหน่อยนะครับผมขึ้นชื่อว่า สิบหก นะครับผมก็คือทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบหก นิ้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถือเป็นครั้งแรกด้วยนะผมที่ HUAWEI เนี่ยออกโน้ตบุ๊กที่เป็นหน้าจอ สิบหก นิ้วมาทำตลาด ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับผมดีไซน์ของทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยถ้าดูจากภายนอกนะครับผมจะต่างกันแค่สีเท่านั้นเลยนะครับผมมิติอะไรต่างๆเนี่ยก็แทบจะเท่ากันเป๊ะๆนะครับเดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะก็คือความกว้างความสูงอะไรเนี่ยพอๆกันเลย รวมถึงในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆด้วยก็ให้มาเท่ากันเด๊ะๆแต่ตัว สิบหก เอส นะผมจะพิเศษกว่านะครับก็คือจะมีพอร์ต Thunderbolt สี่ มาให้นะครับส่วนของตัว D สิบหก เนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C พี ดี บวก ดี พี แทน จะไม่รองรับมาตรฐาน Thunderbolt สี่ สังเกตได้ว่าจะไม่มีรูปสายฟ้านะครับผมตามนี้นะแล้วก็พอร์ตอื่นก็เหมือนเหมือนกัน เอช ดี เอ็ม ไอ Headset สามจุดห้า นะครับแล้วก็พอร์ตทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A อีก สอง ช่องเช่นเดียวกันนี่เลยนะดีไซน์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันมากๆ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านิดหนึ่งนะครับด้านหน้าเนี่ยอาจจะมีความต่างอยู่สังเกตตรงการเซาะร่องฝาพับของตัว สิบหก เอส เนี่ยจะเซาะร่องกว้างกว่านะครับผมส่วนของตัว D สิบหก เนี่ยจะร่องมันจะแคบกว่านิดนึงแต่ตัว D สิบหก สังเกตได้ว่าจะมี รูไมค์สี่ตัวด้วยกัน ส่วนของ สิบหก เอส เนี่ยจะมีไมค์แค่ สอง ตัว อันนี้ก็คือตัวเริ่มต้นแอบดีกว่านิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยไมค์มันมีรูสี่รูตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวให้กล้องซูมให้ดูนะ แล้วก็ทีนี้มาดูด้านหลังตัวเครื่องนะครับผมดีไซน์ก็คล้ายๆกัน ตัว ดี สิบหก เนี่ยจะมียางรองด้านบน หนึ่ง เส้นนะครับผม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็น สอง จุดนะครับ ส่วนของ สิบหก เอส เนี่ยจะเป็นยางรอง สอง เส้นบนล่างนะ แล้วก็ตัว ดี สิบหก เองเนี่ยลำโพงอยู่ด้านล่าง สอง ตัวซ้ายขวา ส่วนของ สิบหก เอส เนี่ยลำโพงจะอยู่ที่ด้านในตัวเครื่องแทนนะครับผม นี่จะไม่มีลำโพงนะ เขาย้ายไปด้านหน้า อ่ะ มาต่อที่ดีไซน์ภายในตัวเครื่องกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวลองทดสอบ balance ตัวเครื่องกันดูนะว่าสามารถเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวลองเปิดมาพร้อมกันเลยนะครับ อ่า ตัว สิบหก เอส เนี่ย balance ดีกว่าเยอะ เนี่ยเปิดปิดมือเดียวได้นิ่งๆ สบายๆนะครับ ส่วนของตัว ดี สิบหก เองเนี่ยต้องใช้มือจับนะครับผมใช้ สอง มือนะในการเปิดปิดฝาพับนะครับอ่าประมาณนี้ ตัวนี้กางได้สูงสุดสัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานะครับ ส่วนของ สิบหก เอส เนี่ยก็รู้สึกว่ากว้างได้เยอะกว่านะผมน่าจะประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะ สำหรับเจ้าตัวหน้าจอของ HUAWEI MateBook ทั้ง สอง รุ่นนี้นะผมจะเห็นได้ว่าเป็นหน้าจอ สิบหก นะผมแต่ขนาดเนี่ยมันไม่เท่ากันนะผมเพราะว่าสัดส่วนมันไม่เท่ากันนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัว HUAWEI MateBook D สิบหก เนี่ยจะเป็นสัดส่วน สิบหกต่อสิบ นะผมความละเอียด Full เอช ดี นะผม Panel ไอ พี เอส นะครับส่วนตัว HUAWEI MateBook สิบหก เอส เนี่ยจะเป็นหน้าจอสัดส่วน สามต่อสอง นะครับความละเอียด สองจุดห้า เค สังเกตง่ายๆเลยว่าเจ้าตัว สิบหก เอส เครื่องนี้นะผมจอเนี่ยมันจะมีแนวตั้งที่มากกว่าตัว ดี สิบหก นั่นเอง แล้วก็เจ้าตัว สิบหก เอส นี้นะครับผมเป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะอ่ะเดี๋ยวให้ลองทัชให้ดูนะครับผมนี่เลย นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะผมทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยขอบจอบางเฉียบ แล้วก็กล้องเว็บแคมของเขาก็ย้ายมาอยู่ที่ตรงกลางหน้าจอด้านบนตรงนี้แล้วนะผมจากปกติถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก HUAWEI รุ่นก่อนๆเนี่ยมันจะเป็นกล้อง pop-up นะผมอยู่ที่ตรงคีย์บอร์ดนะครับทำให้เวลาเราใช้กล้องเว็บแคมเนี่ยมันจะได้เป็นมุมเสยนะผมทำให้เห็นเหนียงนั่นเองนะครับอันนี้คือเขาย้ายมาด้านบนกันหมดแล้วนะผม ดี สิบหก ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมตรงเดียวตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับแล้วก็นอกจากย้ายตำแหน่งกล้องเว็บแคมแล้วนะผมตัวกล้องเว็บแคมเองเนี่ยเขาก็อัพความละเอียดขึ้นมาด้วยนะผมจากเดิมเป็นแค่ความละเอียด เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ตอนนี้ก็คืออัปเกรดมาเป็นความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วนั่นเองนะครับผมเป็นมาตรฐานใหม่ประจำโน้ตบุ๊กในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยนะครับผมอ่ะอันนี้คร่าวๆในส่วนของดีไซน์หน้าจอนะครับแล้วก็มาดูของในส่วนของคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับผมในบอลขอยกทีละเครื่องนะยกพร้อมกันสองเครื่องไม่ไหวนะครับเจ้าตัว ดี สิบหก นี่เองนะผมจะพิเศษหน่อยนะผมก็คือจะมีตัวแป้น numpad มาให้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะผมจะมีปุ่มพิเศษมาให้ด้วย สี่ ปุ่มนะผมเป็นปุ่มเครื่องคิดเลข ปุ่มค้นหานะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะผมจะเป็นปุ่มเปิดปิดกล้องเว็บแคมนะครับแล้วก็ มุมบนตรงนี้นะผมเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับซึ่งสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยแล้วคีย์บอร์ดต่างๆเนี่ยก็ปกติเลย ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องที่มอนได้มาเนี่ยเป็นเครื่องนอกนะครับผมก็คือยังจะไม่มีคีย์ไทยมาให้นะผมเครื่องที่วางจำหน่ายจริงเนี่ยจะมีคีย์ไทยมาให้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับผม touchpad เนี่ยขนาดถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมวัสดุก็เป็นโลหะเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็การเชื่อมต่อรองรับ HUAWEI Share นะครับผม เอ็น เอฟ ซี นะก็คือสามารถใช้มือถือ HUAWEI เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กแบบไร้สายได้ ก็มีสติ๊กเกอร์ Intel เจ็ดสิบสอง นะผมกับการ์ดจอแยกที่เป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี นั่นเองนะครับผมมาดูทางด้านเจ้าตัว HUAWEI MateBook สิบหก เอส กันบ้างนะครับผมรุ่นนี้จะไม่มี numpad มาให้นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดไซส์มาตรฐานปกตินะครับผม layout เรียกได้ว่าเหมือนกันแทบจะเป๊ะๆเลยนะครับผมเพียงแค่ตัด numpad มันออกไปนะครับผมแล้วก็สติ๊กเกอร์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นตัว Intel Evo นะครับผมของ เจ็ดสิบสอง นะซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยเป็น ซี พี ยู รหัส H ด้วยนะครับผมตัวแรงเหมือนพวก Gaming Notebook เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวที่ชอบมากๆนะครับก็คือตัว Touchpad ของเขาเนี่ยขนาดใหญ่สะใจจริงๆนะครับผมเรียกได้ว่าไปใช้งาน สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้วเนี่ยสบายๆนะครับผมวัสดุอะไรต่างๆก็แข็งแรงอยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับผมลำโพงเขาเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหน้าตรงแป้นคีย์บอร์ดซ้ายขวานะครับผมบอกเลยว่าเครื่องนี้เสียงดีมากๆนะครับผมเป็นลำโพงคู่ สอง ตัวนะครับผมเสียงดังกระหึ่มเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราถัดไปนะผมเดี๋ยวเราจะไปดูสเปคเต็มๆของเจ้า สอง เครื่องนี้กันต่อเลยครับสเปคตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวมอจะขึ้นภาพให้ดูนะผมเทียบกันให้เห็น สอง ตัวพร้อมกันเลยนะครับ ซี พี ยู ทั้ง สอง รุ่นนี้นะผมเป็นตัวเดียวกันนะครับผมใช้เป็นตัว Intel Core ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช สิบสี่ Core ยี่สิบ Thread นะครับผมแต่ตัว ดี สิบหก เนี่ยจะเป็นตัวค่า ที ดี พี สี่สิบ วัตต์นะครับแล้วก็ตัว สิบหก เอส เนี่ยจะเป็นค่า ที ดี พี ห้าสิบสี่ วัตต์ด้วยกันแรงกว่านะส่วนการ์ดจอนะผมเป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี Graphic On Board เหมือนกัน แรมตัวเครื่องให้มา สิบหก กิก โดยตัว ดี สิบหก เนี่ยจะเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ บัส สามเจ็ดสามสามนะส่วนตัว สิบหก เอส เนี่ยจะเป็นตัว แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า บัส สี่พันแปดร้อย ความจุตัวเครื่องนะผมให้มาเป็นแบบ เอส เอส ดี พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ เหมือนกัน แต่ตัว ดี สิบหก เนี่ยจะเป็นขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกนะผม ส่วนตัว สิบหก เอส เนี่ยจะเป็นขนาดหนึ่งเทราไบต์ หน้าจอนะผมขนาด สิบหก นิ้วเท่ากัน ตัว ดี สิบหก เนี่ยมีความละเอียด Full เอช ดี นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันสองร้อย ขนาด สิบหกต่อสิบ Panel ไอ พี เอส ขอบเขตสีก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี นะ ส่วนตัว สิบหก เอส เนี่ยจะเป็นความละเอียด สอง เค ส่วนตัว สิบหก เอส เนี่ยจะเป็นหน้าจอสัมผัสความละเอียด สองจุดห้า เค สองห้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งหกแปดศูนย์ สัดส่วน สามต่อสอง Panel ไอ พี เอส ขอบเขตสีก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี เช่นเดียวกัน การเชื่อมต่อรองรับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง แต่ตัว สิบหก เอส เนี่ยจะเป็น ห้าจุดสอง นะ ใหม่กว่า แล้วก็ตัว ดี สิบหก เนี่ยจะมีเทคโนโลยี Metal Line Antenna ก็คือจะมีเสาสัญญาณอยู่ในตัวเครื่องด้วย ทำให้สามารถเชื่อมสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยได้ดีกว่าโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆทั่วๆไป น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยตัว ดี สิบหก หนัก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับผม สิบหก เอส หนัก หนึ่งจุดเก้าเก้า แบตเตอรี่นะครับ ตัว ดี สิบหก ให้มา หกสิบ วัตต์อาวนะครับผม สิบหก เอส ให้มา แปดสิบสี่ วัตต์อาวมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home บวกกับ Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งคู่ ประกันเนี่ยก็เป็นแบบ สอง ปีเช่นเดียวกัน ส่วนราคาค่าตัวทั้งสองรุ่นนี้นะผมยังไม่มีเปิดเผยออกมานะครับ ยังไงถ้ามีอัปเดตมาอีกทีเนี่ยเดี๋ยวแอดมอนจะมาเพิ่มให้ในใต้ลิงก์ description หรือว่าในคอมเมนต์นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าสองเครื่องนี้กันต่อเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยการทดสอบดูวิดีโอ แปด เค บน YouTube กันก่อนนะครับผมนี้บอกว่าเอ็นวันเปิดคลิปเดียวกันทั้งสองเครื่องเลยนะครับผมความละเอียดตามนี้นะครับผม แปด เค นะครับ สี่สามสองศูนย์ พี นะครับผมเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็อันนี้ทดสอบโดยการไม่ได้เสียบปลั๊กเครื่องด้วยนะครับผมนะคลิปเดียวกันเลยตามนี้นะครับ ให้ดูภาพพร้อมๆกันนะผมจะเห็นได้ว่าเครื่องตัว สิบหก เอส เนี่ยภาพสีสันคอนทราสต์อะไรต่างๆเนี่ยดูจัดกว่าตัว ดี สิบหก อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมสีสันเนี่ยสวยกว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะผมขอบดำเนี่ยก็เรียกได้ว่าดำสนิท สังเกตได้จากขอบบนขอบล่างนะครับผมก็คือสีเนี่ยแทบจะดำกลืนไปกับตัวเครื่องเลยนะครับผมส่วนตัว ดี สิบหก เองก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะผมสีสันก็ถือว่าใช้ได้นะครับชัดเจนทุกมุมมองซ้ายขวาอยู่แล้วนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็น Panel ไอ พี เอส เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสัดส่วน สิบหกต่อสิบ นะครับทำให้จะมีขอบบนขอบล่างนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นสัดส่วน สามต่อสอง เนี่ยก็จะมีขอบดำบนล่างก็ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับผมมันจะเหมาะกับการทำงานเอกสารอะไรประมาณนี้มากกว่า ถัดมานะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบลำโพงตัวเครื่องดูกันบ้างนะครับผมเริ่มจากตัว HUAWEI MateBook D สิบหก ทางซ้ายมือกันก่อนนะครับผมดูกันว่าคุณภาพเสียงลำโพงเขาเป็นไงกันบ้างนะอ่ะเปิดคลิปไปเลยครับ อันนี้เปิดเสียงลำโพงความดังอยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ความดังอยู่ที่ สามสิบ นะครับผม เสียงถือว่าดังใช้ได้อยู่นะ เปิดแค่ สามสิบ นะครับผมเดี๋ยววันขอเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เสียงถือว่าค่อนข้างดังเลยนะครับผมแยกมิติซ้ายขวาค่อนข้างดีนะครับผมเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมนี่ก็ถือว่าพอมีนะครับผมใช้ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งที่ลำโพงก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะอ่ะทีนี้มาดูตัว HUAWEI MateBook สิบหก เอส กันบ้างนะครับผมที่แอดบอลโม้ไว้ว่าลำโพงมันดีนักดีหนาเนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับผมเพลงเดียวกันเลยนะ ตอนนี้เปิดเสียงความดังอยู่ที่ สามสิบ นะครับผม เปิดเสียง สามสิบ เนี่ยรู้สึกว่าตัว ดี สิบหก เสียงจะดังกว่านะ ให้มาลองเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ โอ้โห ตากล้องนี่ยิ้มเลยนะครับผม เสียงเบสนี่ลงมาอย่างลึกนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งที่เสียงเบสค่อนข้างมีมิติมากนะครับผมแบบมีทั้งความทุ้มและก็ความลึกนะครับได้ทั้งคุณภาพแล้วก็ความดังเลยนะครับผมแทบจะเป็นโน้ตบุ๊กอีกรุ่นหนึ่งที่เสียงดีมากๆแบบติดระดับ top สิบ แน่นอน เอาละครับทีนี้เรามาทดสอบเล่นเกมดูกันบ้างนะครับผมเกมที่มันเปิดอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเกม Dota ทู นั่นเองนะครับผมโอ้โหนี่แบบเล่นบนจอใหญ่สะใจมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวบอลให้ดู setting การตั้งค่ากันนิดนึงนะครับผมทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยตั้งค่าคล้ายๆกันนะครับผมเดี๋ยวให้ดูกันก่อน ตัววิดีโอเนี่ยนะครับผมตัวนี้จะเป็นความละเอียด หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันสองร้อย นะครับผม หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับเป็นตาม native หน้าจอนะส่วนตัวนี้เนี่ย ตาม native ของเขาเนี่ยจะเป็น สองห้าสองศูนย์คูณหนึ่งหกแปดศูนย์ หกสิบ เฮิร์ตซ์เช่นเดียวกันนะครับส่วนกราฟิกนี่ก็ปรับขึ้นมา สาม ขีดทั้งคู่นะผมจะต่างแค่ความละเอียดหน้าจอนะครับที่ตัว สิบหก เอส จะมากกว่านะผมเดี๋ยวสังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับผม จะเห็นได้ว่า frame rate เนี่ยวิ่งพอๆกันเลยนะครับผมอาจจะต่างกันแบบแค่ สองถึงสาม เฟรมเท่านั้นนะครับก็คือเอามาเล่น Dota ทู เนี่ย frame rate แทบจะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เลยนะครับผมเดี๋ยวบอลลองปรับเป็นแบบความละเอียด Full เอช ดี ดูนะครับผมให้เท่ากับตัว ดี สิบหก นะ ทางตัว สิบหก เอส ก็มีขึ้นไปร้อยเลยนะครับผมซึ่งทางด้านตัว ดี สิบหก เนี่ยไอ้บอลยังไม่เห็นแตะร้อยเลยนะ แต่ก็รู้สึกว่ามันต่างกันนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะผมซึ่งทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเอามาเล่นเกมแบบ ซี เอส จี โอ นะผม Dota ทู The Sims สี่ อะไรพวกเนี้ยได้ลื่นๆสบายๆอยู่แล้วนะครับผมการ์ดจอ on board มันไหวนะ อ่ะทีนี้มาดูการตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะผมด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะผมทั้งสองเครื่องนี้ใช้ฟุตตัวเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มจากตัว HUAWEI MateBook D สิบหก กันก่อนนะผมดูการ Playback ซ้ายขวาไปมานะผมว่าทำได้ลื่นไหลขนาดไหนใช้เวลาดาวน์โหลดประมาณสักเสี้ยววินะครับผมแทบจะไม่ต้องดาวน์โหลดเลยนะครับผมลื่นไหลปื๊ดๆนะ อืมประมาณนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัว สิบหก เอส กันบ้างรู้สึกว่าอันนี้เร็วกว่านะครับผม อันนี้คือแบบคลิกปุ๊บได้ปั๊บนะครับผมแทบไม่รอโหลดเลยนะไม่ต้องรอโหลดเลยดีกว่านะครับผมคือ playback สลับไปมาเนี่ยคือมันเล่นทันทีนะครับผมไม่ต้องรอโหลดแบบเสี้ยววิอาจจะเป็นเพราะว่ามาตรฐานแรมของ ดี ดี อาร์ ห้า นั่นเองนะครับผมที่แบบมันไวกว่าตัว ดี ดี อาร์ สี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมอุตส่าห์ได้ตัว ซี พี ยู เดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบ Export ไฟล์ดูกันด้วยนะผมว่าครั้งสองเครื่องนี้จะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมขอตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับการ Export ไฟล์นะครับผม Format ก็เป็น เอช สองหกสี่ Preset ก็เป็น High Quality Full เอช ดี นะครับผมฟุตเดียวกันความละเอียดเท่ากันนะครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะ กด Export กันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ต้องบอกก่อนว่าทั้งสองเครื่องนี้เนี่ย ซี พี ยู เดียวกันนะผมแต่ต่างกันเรื่องของค่า ที ดี พี นะครับผมตัว HUAWEI MateBook D 16 เนี่ยจะเป็นค่า ที ดี พี สี่สิบ วัตต์นะครับผมส่วนตัว สิบหก เอส เนี่ยจะเป็นค่า ที ดี พี ห้าสิบสี่ วัตต์มากกว่านะครับแล้วก็เป็น RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า ส่วนทางซ้ายมือตัว HUAWEI MateBook D 16 เนี่ยจะเป็นตัว RAM แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับผม อ่ะตอนนี้เจ้าตัว HUAWEI MateBook 16s นะครับผมก็ Export ไฟล์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้น สิบหก นาทีกับอีก สิบห้า วินะครับผมส่วนเจ้าตัว ดี สิบหก เนี่ยรู้สึกว่าจะเหลืออีกประมาณเกือบเกือบสองนาทีนะเดี๋ยวมันขอรอให้เสร็จเลยแล้วกัน อ่ะทีนี้เจ้าตัว HUAWEI MateBook D 16 ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้เวลาไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด นาทีกับอีก สี่สิบหก วิด้วยกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าตามเจ้าตัว สิบหก เอส มาติดๆเลย เวลาห่างกันประมาณ หนึ่ง นาทีครึ่งนะครับผมก็ถือว่า Export เร็วใช้ได้นะแม้ว่าทั้งสองเครื่องนี้ไม่มีการ์ดจอแยกก็ตาม เอาละครับทีนี้มาดูในส่วนของโปรแกรม HUAWEI พี ซี Manager กันบ้างนะครับผมซึ่งเขาจะติดตั้งมาให้กับโน้ตบุ๊ก HUAWEI ทุกเครื่องเลยนะครับผมทั้งสองเครื่องนี้ก็ติดตั้งมาให้แล้วนะครับผมพอเข้าหน้าแรกมาก็จะเจอแบบนี้ซึ่งสองเครื่องนี้เนี่ยจะมีฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับกล้องเว็บแคมที่มอนอยากจะแนะนำนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะเนี่ยครับผมมันจะอยู่ในส่วนของอุปกรณ์ของฉันนะครับผมแล้วก็ตัวกล้องถ่ายรูป ซึ่งในเมนูกล้องถ่ายรูปของเขานะผมก็จะมีฟีเจอร์ตัว Virtual Background นะผมหรือว่าสร้างพื้นหลังจำลองได้ด้วยนะผมใช้ได้กับทุกแอปเลย มีตัว Follow Cam นะผมการปรับให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีตัว Eye Contact นะผมในการปรับสายตาให้ด้วยนะ อ่าเห็นว่ามันปรับให้อยู่ตรงกลางแล้วนะผมตะกี้เห็นตากล้องนะอันนี้คือปรับให้มันอยู่ตรงกลางเดี๋ยวบอลเปิดตัวเอฟเฟกต์เปลี่ยนนะ นะให้มันขอเลือกห้องประชุมก่อนดูว่าพื้นหลังจะเปลี่ยนให้ไหม อ่าตอนนี้เนียนเลยนะครับผมเหมือนอยู่ห้องประชุมเลยนะอันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นห้องประชุมนะครับผมมีรูปอื่นให้เล่นไหมนะขอเปิดดูก่อน ต้องถ่ายรูป มีสำนักงานนะครับผมลองเปลี่ยนดูปึ๊บ พื้นหลังก็จะเป็นสำนักงานแล้วนะครับผมเพื่อแบบพื้นข้างหลังของห้องเราเนี่ยมันรกๆเนาะก็ใช้แอปนี้ช่วยได้นะครับซึ่งทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้องอัดเป็นแบบความละเอียด Full เอช ดี ด้วยนะครับนี่เลยนะ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูเจ้าตัว HUAWEI MateBook D 16 กันบ้างอ่ะให้มันขอลองปรับให้อยู่ตรงกลางก่อนนะครับผมอ่ะดูดีว่ากล้องเว็บแคมจะปรับให้มันอยู่ตรงกลางไหม นะ เนี่ยครับผม มีซูมให้ด้วยปรับให้อยู่ตรงกลางเลยนะครับแต่ถ้าพอเปิดตัว Virtual Background แล้วเนี่ยฟีเจอร์นี้จะหายไปนะครับตามนี้นะตัดตากล้องไปด้วยนะจริงๆมีมีกล้องแง้มๆมาอยู่ตรงนี้นะครับเห็นป่ะเห็นป่ะพอสลับไปเห็นไหมเห็นเห็นเห็นตัวตากล้องไหมครับอันนี้เขามันตัดให้ด้วยนะเรียกว่ากล้องเว็บแคมของHUAWEIเนี่ยฉลาดใช้ได้เลยนะผมมีตัดตากล้องออกให้ด้วยนะครับตามนี้นะอ่ะทีนี้เรามาดูผลทดสอบอื่นๆกันบ้างนะผมสำหรับตัวโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะผมคะแนน ซี พี ยู ของตัว ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช ทั้งสองเครื่องนะครับผมโดยบอลให้ภาพทางซ้ายเนี่ยเป็นของตัว HUAWEI MateBook D 16 แล้วก็ทางขวาเนี่ยเป็นตัว HUAWEI MateBook 16s นะครับผมตัว ดี สิบหก เนี่ยจะได้คะแนน Multi Core ไปสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเก้า แต้มนะครับผมแล้วก็ตัว สิบหก เอส เนี่ยได้ไปคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต้มด้วยกัน ก็เรียกได้ว่าตัว สิบหก เอส เนี่ยแรงกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็คะแนน Single Core เนี่ยพอๆกันนะครับผมตัว ดี สิบหก เนี่ยได้ไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า แต้มนะครับผมแล้วก็ สิบหก เอส เนี่ยได้ไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด แต้มด้วยกันนะครับผมประมาณนี้นะ ก็จากผลทดสอบนี้นะผมทำให้ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ตัว สิบหก เอส เนี่ยจะ Export ไฟล์เร็วกว่าตัว ดี สิบหก นั่นเองนะครับผมส่วนทดสอบ เอส เอส ดี ตัวเครื่องนะครับผมทั้งคู่เนี่ยให้มาเป็นแบบ เอ็ม ทู พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับผมจะต่างที่ความจุนะครับผมตัว ดี สิบหก เนี่ยให้มา ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็ สิบหก เอส เนี่ยให้มา หนึ่ง เทราไบต์นะครับผมอันนี้คือเขาแบ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบ กิกเท่ากันนะครับผมความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะพอๆกันเลยนะครับผมตัว ดี สิบหก เนี่ยความเร็วในการอ่านอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้า เมกะไบต์ per sec นะครับผมแล้วก็เขียนอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เมกะไบต์ per sec นะครับส่วนตัว สิบหก เอส เนี่ยอ่าน สามพันห้าร้อย เมกะไบต์ per sec เขียน สองพันแปดร้อยยี่สิบสอง เมกะไบต์ per sec คือทั้งคู่เนี่ยให้ตัว พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ คุณภาพสูงใช้ได้เลย ถัดมานะผมเป็นผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับผมก็คือ เอส วัน Calibrate หน้าจอ สอง เครื่องนี้ด้วยตัว Spyder X Elite นะครับผมก็คือตัว ดี สิบหก เนี่ยจะมีขอบเขต เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนตัว สิบหก เอส เนี่ยได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ไอ้บอลก็แอบแปลกใจเหมือนกันที่ได้น้อยกว่านะครับผมแต่ถ้าดูจากภาพสีภาพอะไรต่างๆเนี่ยตัว สิบหก เอส มันสวยกว่านะ แล้วก็มาดูผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับผมนี่คือไอ้บอลเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube นะครับผมปรับแสงหน้าจอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ปิดแสงไฟคีย์บอร์ดเปิดเสียงลำโพง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับผมตัว ดี สิบหก เนี่ยจะสามารถดู YouTube ได้นานสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับผมก็ถือว่าแบตเตอรี่เนี่ยอึดใช้ได้เลยนะครับผมแต่ตัว สิบหก เอส เนี่ยอึดกว่านะครับผมได้สูงสุดอยู่ที่ เก้า ชั่วโมงกับอีก สิบหก นาทีก็เรียกว่าไปใช้งานทั้งวันได้สบายๆนะครับผมทั้งคู่เลย หลังจากที่เอาไปทดสอบเล่นเกมตัดต่อวิดีโอหนักๆมานะครับผมอุณหภูมิ ซี พี ยู ของเขานะผมจะสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด องศา ส่วนความร้อนตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนเท่าไหร่นะครับผมซึ่งเขาจะร้อนตรงบริเวณกลางๆตัวเครื่องทั้งสองตัวเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันบ้างนะผมสำหรับเจ้าตัว HUAWEI MateBook D สิบหก นะผมก็จะแถมอะแดปเตอร์มาให้นะผมขนาดเนี่ยถือว่าเล็กมากนะผมเล็กกว่าตัว ดี สิบห้า อีกนะครับผมน่าจะเป็นอะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์ที่เล็กที่สุดแล้วที่บอลเคยเห็นมานะครับผมนี่เลยนะจ่ายไฟสูงสุด หกสิบห้า วัตต์ตามนี้นะครับผมขนาดก็แค่แบบ หนึ่งส่วนสี่ ของมือแอดมินบอลเท่านั้นเองนะครับผมสายที่ให้มาก็เป็นแบบ ซี ทู ซี นะครับผมความยาวนี่น่าก็จะเมตรยี่สิบได้นะครับผมตามนี้นะอันนี้คืออะแดปเตอร์ของ HUAWEI MateBook D สิบหก นะครับผมขอวางไว้หน้าเครื่องนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้อันใหญ่นะครับผมตัวของ HUAWEI MateBook 16s นะครับผมประมาณครึ่งฝ่ามือแอดมินบอลนะครับผมจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ด้วยกันนะผมน่าจะเห็นอยู่นะ สายของเขาเนี่ยจะเป็นสายที่แบบติดกับตัวอะแดปเตอร์เลยนะครับผมไม่สามารถถอดออกได้นะแล้วก็เป็นหัวสองขานะผมความยาวสายก็รู้สึกว่าพอๆกันนะผมประมาณเมตรยี่สิบนั่นเองนะครับผมตามนี้นะแล้วก็เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผมสายชาร์จของทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยสามารถเสียบกับ ยู เอส บี Type C รูไหนก็ได้นะครับผมก็คือทุกช่องรองรับการชาร์จไฟทั้งหมดเลยนั่นเองนะสรุปนะครับผมจากการที่แอดมินบอลเนี่ยได้ใช้งานเจ้าตัว HUAWEI MateBook ทั้งสองรุ่นนี้มานะครับผมส่วนตัวก็คือประทับใจมากนะครับในเรื่องของวัสดุงานประกอบเนี่ยที่มันพรีเมียมนะครับผมแล้วก็ตัวกล้องเว็บแคมของเขาเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ด้านบนตรงกลางหน้าจอแล้วนะครับผมแล้วก็อัปเกรดความละเอียดให้เป็น Full เอช ดี ด้วยนะครับผมแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆให้เล่นอีกเพียบเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมตัว ซี พี ยู ของเขาเนี่ยเขาอัปเกรดขึ้นมาจากเดิมนะครับผมปกติแล้วเนี่ยจะเป็นรหัส U รหัส G นะครับผมแต่พอมาเป็น Intel เจ็ดสิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยเขาให้ตัว ซี พี ยู รหัส H มาเลยนะครับผมซึ่งส่วนมากนะผมจะอยู่ในเฉพาะโน้ตบุ๊ก gaming อะไรประมาณนั้นมากกว่านะผมไม่ค่อยเห็นในโน้ตบุ๊กสายทำงานแบบนี้สักเท่าไหร่แน่นอนว่าในเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยมันแรงกว่าพวกรหัส U รหัส G ทั่วไปอยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของแผงหน้าจอนะผมที่อัปเกรดมาเป็นขอบเขตสีกว้างนะผมแล้วก็ในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อนะผมที่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะมี ยู เอส บี Type C มาแค่ช่องเดียวนะผมพอมาเป็นรุ่นใหม่เนี่ยทั้งสองเครื่องมีอัปเกรด ยู เอส บี Type C มาให้สองช่องนะผมแล้วก็ Type A ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็อัปเกรดเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง แล้วด้วยรวมถึงทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยมีตัว Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ใช้แบบถาวรมาให้ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะแถมแค่แบบ Office สามหกห้า แบบทดลองใช้หนึ่งเดือนเท่านั้นนะเรียกได้ว่าถ้าใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กหน้าจอใหญ่ๆ สเปคแรงๆอยู่ก็แนะนำเป็นตัว HUAWEI MateBook D สิบหก หรือว่าถ้าใครเนี่ยต้องการโน้ตบุ๊กหน้าจอความละเอียดสูงๆ เอามาตัดต่อวิดีโอทำกราฟิกเนี่ยเจ้าตัว HUAWEI MateBook สิบหก เอส เนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเช่นเดียวกัน ที่ได้เป็นหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงนะครับค่า Delta E น้อยกว่า หนึ่ง รวมถึงมีตัวเทคโนโลยี ทรี ดี L U T Professional Color Correction มาให้ด้วย ก็คือหน้าจอเนี่ยจะมีความเที่ยงตรงของสีมากๆ แทบจะไม่มีการผิดเพี้ยนเลยนั่นเองนะ ส่วนข้อสังเกตของเขานะครับผมสำหรับตัว HUAWEI MateBook D สิบหก เนี่ยไอ้บอลรู้สึกว่าเจ้าตัว Touchpad ของเขาเนี่ยขนาดเล็กไปนิดหน่อยนะผมเมื่อมาเห็นเจ้าตัว สิบหก เอส เนี่ย Touchpad อันใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะผมน่าจะให้ Touchpad ขนาดใหญ่มากับตัว ดี สิบหก ด้วย ส่วนข้อสังเกตของตัว HUAWEI MateBook สิบหก เอส เนี่ยไอ้บอลมองว่าเขาน่าจะมีพอร์ต เอส ดี Card Reader มาให้นะผมหรือว่าน่าจะมีการ์ดจอแยกมาให้อีกสักตัวเนี่ยแค่ให้แบบ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ มาก็ได้นะครับผมมันจะ perfect มากๆเลยนะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะผมเพื่อนๆหลายคนอาจจะกังวลว่าเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ สิบหก นิ้วเนี่ยมันจะใส่กระเป๋าพวก สิบห้าจุดหก นิ้วได้ไหมนะผมนี่ต้องบอกเลยว่ามันสามารถใส่ได้แบบปกติเลยนะผมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดก็คือไซส์ body ตัวเครื่องของเขาเนี่ยมันแทบจะใหญ่เท่าๆกับโน้ตบุ๊ก สิบห้าจุดหก นิ้วปกติเลยนะผมไปใส่กระเป๋าเป้อะไรพวกนี้เนี่ยส สบายๆอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะครับผมใช้กระเป๋าเดิมได้นะ สุดท้ายแล้วนะผมจริงๆแล้วเนี่ยภายในงานเปิดตัวของ HUAWEI MateBook ทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ยเขายังมีตัวหน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับผมเอามาอวดกันก่อนนะไอ้มันก็ได้มานะครับผมเป็นตัว HUAWEI MateView เอส อี นะครับผมอ่ะอันนี้คือบังหน้าไอ้บอลสมิธเลยนะผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผมความละเอียด Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส นะครับผมแล้วก็ refresh rate เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอรุ่นใหม่นะครับผมที่เขาจะเน้นในเรื่องของความประหยัดความคุ้มค่านั่นเอง และก็ที่สำคัญเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีค่าขอบเขตสีเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ด้วยนะครับผมสำหรับตัวหน้าจอนี้นะครับผมพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังเนี่ยจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมแล้วก็มี DisplayPort ตัวเต็มมาให้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมทางนี้จะเป็นรูเสียบสายชาร์จปกตินะครับภายในกล่องก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ด้วยนะ เดี๋ยวบอลจะลองเปิดให้ดูแบบ sample sample นะครับ
Ten seconds later.
อ่ะเดี๋ยวบอลเปิดให้ดูแบบ sample sample นะครับผมสีเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันแอบสวยกว่าตัว ดี สิบหก อีก อันนี้คือไอ้บอลต่อสายผ่านตัว ยู เอส บี Type C ของตัว ดี สิบหก นะครับผมตามนี้นะ เดี๋ยวบอลให้ดูหน้าสเปคนะครับผม อันนี้คือเป็นจอที่สองนะครับผมเป็นตัว HUAWEI MateView เอส อี นะครับผมจอที่ สอง ตามนี้นะ ความละเอียดของเขาเนี่ยจะเป็นความละเอียด Full เอช ดี นะครับผม หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ สิบหกต่อเก้า นะครับผมแล้วก็ refresh rate เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับผมเป็น เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์จริงๆนะครับ อันนี้เป็น หกสิบ ตั้งค่าได้นี่เลยนะครับผม เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะปรับให้ดูกันสดๆ อย่างนี้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไอ้บอลเชื่อเลยว่าจะเป็นจออีกรุ่นหนึ่งที่ต้องขายดีมากแน่ๆนะครับผมได้ทั้ง เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์แล้วก็ขอบเขตสีสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม นั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว HUAWEI MateBook ทั้ง สอง รุ่นนี้นะผมรวมถึงมินิรีวิวเจ้าตัว HUAWEI MateView เอส อี ด้วยนะผมถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคาร์ด้วยนะครับ